โอเคครับ ทุกคนพูดคุยกันหลังซ้อมเสร็จนะครับ วันนี้ผมซ้อมเป็นกล้ามเนื้อหลัง วันนี้ลองเอาท่า T-Bar Row มาเปิดก่อนนะครับ ก็โอเคนะ เอาท่า T-Bar Row มาเปิดก่อน ทุกที่จะเปิดเป็น Reverse Grip ใช่ไหม แต่ พอเอา T-Bar Row มาเปิดปุ๊บก็ได้มันได้เล่นแบบ feel แปลกๆอีก feel นึงอะ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูอาหารเสริมที่ใช้ในช่วงนี้นะครับ ก็ราคาค่อนข้างเบานะสำหรับคนที่แบบงบจำกัดอะไรแบบเนี้ย ก็ลองหาใช้ดูนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ ครีเอทีนนะครับ ตัวนี้ ก็เรื่องของ สรรพคุณ เพิ่มแรงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเพิ่ม volume ของกล้ามเนื้อนะครับ มันทำให้กล้ามเนื้อเรามันอุ้มน้ำนะครับ มันจะดูบวมๆเต่งๆหน่อยนะครับ ความชัดมันจะหายไปนิดนึง แต่เราจะได้เรื่องของความเต็มนะครับ ความแบบฟูนะครับ ก็ ใช้มาตลอดนะครับ ใช้มาตลอดเลยนะครับ ครีเอทีน เนาะ มีบางทีก็หยุดไปนะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็นวิตามิน เป็นวิตามินนะครับ ตัวนี้เป็นวิตามิน D3 นะครับ เพื่อเคยกินให้ดูในคลิปที่แล้ว มันจะเป็น เม็ดใสๆนะครับ ให้ดู นี่ครับ จะเป็นเม็ดใสๆแบบพันนี้นะครับ นี่ ทานวันละ1เม็ดหลังอาหารเช้านะครับ ก็ใครที่แบบ work from home หรือ อยู่แต่หน้าคอมแล้วไม่ได้ออกไปข้างนอกอะ อยู่แต่ในห้องในบ้านเงี้ย ไม่ได้เจอแสงแดดเลยเงี้ย ตอบโจทย์นะครับ ช่วยเรื่องสุขภาพคุณได้ดีมาก ต่อไปเป็น วิตามิน ซีนะครับ วิตามินซี นะมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน แล้วก็ช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ หลายคนคงทานกันอยู่แล้วมั้งนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ทานตลอดเหมือนกันนะ อันนี้ได้มาฟรีนะครับ เดี๋ยวหมดก็ต้องซื้อเองละ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้จะดูแบบ low cost นิดนึงแต่ สรรพคุณก็ใช่ย่อยนะ มา ก็คือวิตามิน B รวมจากร้านหมอนะครับ อันนี้ไปหาซื้อได้นะ ไปแบบตามร้านขายยาอะไรพวกนี้ จริงๆหาซื้อได้หมดเลยนะครับ <laughs> ตามร้านขายยามีขายหมดนะ ไปบอกเขาบอกเอาซิงค์เอ้ยไม่ใช่ ไปบอกเขาเอาวิตามิน D3 ครับ วิตามิน C ครับ วิตามิน B รวมครับ แต่มีตัวครีเอทีนในร้านยานะไม่น่าจะมีนะครับ <laughs> โอเค นี่ก็เป็น B รวมนะครับ เรื่องระบบประสาทและสมอง ก็ recovery ระบบประสาทเนาะ เรายกหนักเราใช้ระบบประสาทส่วนกลางอะ CNS นะครับ เราใช้ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทานพวกนี้บำรุงไปด้วยก็ดีนะครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะ เป็นตัวที่ผมชอบแล้วก็เกลียดในเวลาเดียวกัน ก็คือนี่ครับ ซิงค์นะครับ ที่ชอบเนี่ยเพราะว่า ไม่รู้สิ ก็จริงๆคนเราก็ต้องการอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะครับ ที่ออกกำลังกายเนี่ย ก็คือ ซิงค์เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ หรือฮอร์โมนเพศชายนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจำเป็นนะครับสำหรับ การเจริญเติบโตในระบบสืบพันธุ์นะครับ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชาย เพิ่มเทสโทสเตอโรนอะไรเงี้ย คือไปหาสรรพคุณดูกันในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ และที่ผมบอกผมเกลียดมันคือเพราะว่าช่วงวันที่ผมกินครั้งแรกเลยนะ ผมอะทานก่อนนอนเว้ย ไม่รู้ว่าเขาให้ทานก่อนนอนหรือตอนไหนนะ ผมไม่แน่ใจ แต่ คือไปอ่านจากหลายๆที่เขาก็บอกว่าให้ทานหลังอาหารเช้านะครับ บางที่ก็บอกให้ทานก่อนนอน ผมก็ เอาไงดีวะ ผมก็เลยลองทานก่อนนอน ผลปรากฏคือว่า ผะอืดผะอมครับ จะอ้วก ผมเลยแบบชิบหายแล้วทำไงดีวะ ก็เลยเปลี่ยนเวลาทาน มาทานตอน หลังอาหารเช้านะครับ ก็อาการก็ดีขึ้น แล้วก็ ไม่มีผล ไม่มีเอฟเฟกต์ที่แบบจะอ้วกจะเวียนหัวอะไรเงี้ย คือไม่มีนะครับ ก็ ไปหามาทานกันได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ใครมีคำถาม มีข้อสงสัยอะไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือใครอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้อะไร ก็เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน เพราะง่วงนอนแล้ว สวัสดีครับ